มีอะไรบ้าง ย่างปลาแซลมอน มีคนมาดูแล้วยัง ไลฟ์สด แท็กพี่ภูได้ไหม สวัสดีครับ เริ่มแล้วยัง
มาพยายามเข้าไปใกล้พอที่จะคว้าผ้าแต่โลมาตัวนี้บอกว่าไม่ให้
อืม
เอาพี่กิน โอ้ยหกนั่นน่ะ
สุดท้ายมันก็ทำผ้าหล่น และเป็นโอกาสของผมละ
กินข้าวเด้อ
ยัย
ทำไมมันหกเนี่ย
มันยังยั่วผมอีก
พระแคงไง
มาแย่งสิมนุษย์ซุ่มซ่าม
ไปไม่กินก็ไปนอนไป
ปล่อยเขาพ่อ
โลมาขโมยผ้าโพกหัวไปเยอะแล้วครับ
ผมยังง่วงนอน
ผมสงสัยว่ามันแอบเอาไปซุกไว้ใต้แนวปะการังหรือยังไงนะ เพียงแค่ผ้าโพกหัวก็ดีอยู่อย่างนะครับคือบางครั้งเนี่ยโลมาก็ไม่ยอมคืนผ้าเราจะต้องใช้ผ้าเยอะมาก
หมูกระทะ หุ่นห้องนอนคนนั้นห้องนอน
ฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดก็คือตัดแบ่งครึ่งผ้าโพกหัวเพราะว่าผ้าครึ่งผืนก็ใช้ได้
กระทะ
และคุณจะมี
สวัสดีค่ะ
โอกาส 2 เท่าหรือว่าโลมาจะขโมยไปได้จริงๆ
พี่ภูสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีไลฟ์สด
ซึ่งมันก็ชอบขโมยด้วยนะครับทีนี้
มาเด้อจ้ากินข้าว
ทำไป
ปลาแซลมอนย่าง
เราก็มีผ้าเยอะแล้ว ผ้านี่ขนาดกำลังดีครับ
แซ่บแซ่บเชิญค่ะ คือเห็นคอมเมนต์ว่ะ
โลมาจะใช้คลิปปกเกี่ยวไว้
ไม่เห็นคอมเมนต์
โอ้คนเขากินข้าวอยู่เนาะ
หรือแบบ นี้ ดีเลย
ไม่ใช่
ดีมาก
อ๋อขึ้นแล้ว
แม้พวกนี้จะเป็นโลมาลายจุดแต่หลายตัวก็ไม่มีจุด
6 ล้านคนดู
เป็นเพราะว่ามันเกิดมาไม่มีจุดนั่นเอง
สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า
เมื่อโตขึ้น
เนื้อย่าง
อายุราว2 ขวบมันจึงเริ่มมีจุด แต่โลมาลายจุดที่โตเต็มวัยแล้วจะมีจุดเต็มตัว แม่โลมาตัวนี้ว่ายน้ำอยู่กับลูกอายุ2
นี่สาหร่าย
ขวบ
เอาอะไรพ่อ
และอุ้มท้องลูก
นี่แหละ
แครอท
ตัวใหม่
ให้ออกแล้วพ่อ
เนี่ยจะเอาอันเนี้ย
อ๋อพ่อจะเอานี้โอเค อันนี้คือยำสาหร่ายทะเลนะคะ
แม้ว่าลูกโลมาอายุ 2 ขวบจะอยากสำรวจผม
ยำสาหร่ายทะเลแซ่บๆกินข้าวจ้า
แต่แม่มันเอาตัวเองมาขวางระหว่างเราอยู่พักใหญ่
มาเด้อเพื่อนๆ
ก็แน่ใจแล้วว่าผมไม่มีอันตราย
ฮัลโหลครับ ครับ
ดูซิเนี่ย
โอ้เนี่ยปอพระเบรกใช่ไหมเนี่ยผมจำเสียงได้
อ๋อ ทานข้าวนะคะสวัสดีค่ะ
ไอ้ผมอยู่ซอยดีครับเฮียจำผมได้ไหม
สวัสดีค่ะแม่อ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะคุณจอมแจม
ที่ผมไป
สวัสดีคุณพรทิพย์
หลังจากนั้นทั้งคู่
สวัสดีสู่เพื่อน
ใช่
ก็ว่ายผ่านเบื้อง
ครอบครัวเรารักครอบครัว
นั่นแหละผมอยู่ซอยนี้แหละ
และลูกก็ได้จ้องหน้า
กำลังรับชม
ครับผม
ผมกับจ้อง
มีอะไรเฮีย
จ้า
โลมารู้สึกเป็นที่สงสัยว่า
โอเคโอเค
อ๋อ
โลมาโตแล้ว
คนนี้ดูคนง่วงนอน
ครับครับ ครับ
ดูคนง่วงนอนสวัสดีครับหมูพีสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับพอเพียงง่วงนอนเหรอ
ครับผมขอบคุณขอบคุณครับ
คุณพ่อก็คุยธุระดู ปลาแซลมอนเรา ย่างปลาแซลมอนอะไรลูก สวัสดีคนดูหน้าสดหน้ามันมากหน้ามันมากตอนนี้ หน้าสดหน้าบานมอบมับมับ ทำไมลูก เป็นอะไรคะคนนี้ มาเด้อเพื่อนๆกินข้าว
ไม่เป็นว่าคงไม่ได้บ่อยๆนะ
พี่ตักสิลูกเส้นน่ะพี่จะกินข้าวไม่ใช่เหรอลูก
แต่โลมาก็ออกกลางด่าน
อ่า
พี่กินเส้นหรือเปล่า
จะมีใครทราบว่ามัน มันอาจจะพ่นเล่นสนุกสนุกเท่านั้นก็ได้
อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่พวกเราเริ่มเหนื่อยกันมาก
ทานข้าวนะคะ
โลมาก็เบื่อแล้วก็หันไปเล่นกับพวก
เนื้อย่างจ้ะอันนี้เขาเรียกว่า อะไร
อะไรไปช็อตเหรอ
ไม่ใช่ไอ้น้ำ
โลมาไม่สนใจพวกเราแล้ว
มันปลาแซลมอนกระเด็นแต่
จึงได้เวลากลับขึ้นเรือครับ
ถูกไหม
ลูก ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนย่างพุงปลาแซลมอนย่าง
โอ้
เหรอเนี่ย สุกแล้วสุกแล้ว มันคือพุงปลาแซลมอน ดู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  อ๋อมองไม่เห็นมันมืดทางนี้มันมืด มืดแล้วค่ะ ตรงนี้แหละชัดสุด แซ่บจ้า ผู้ใดว่าแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่จ้าแม่อ
โอ้ย
<laughs> พาลูกพาเต้ากิน เนื้อย่างโอ้แต่ว่าน้ำมันปลาแซลมอนแหมกระเด็นบึ้มบึ้มอยู่นี่จ้า น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุโก้ยมาก น้ำจิ้มปลาแซลมอน
โอ้ เราอ้วน
ใส่เอฟเฟกต์ก่อนนะ หน้ามันมาก มีเอฟเฟกต์ไหม ไม่มีให้เลือก ลูกชายคนโตพี่หมูพี <laughs> 5 ล้านคนดูสวัสดีค่ะ อะไรลูก อะไรคะไม่เห็นคอมเมนต์เลยเด้อเนี่ย พี่เขาไม่อยากดูลูก พี่เขาไม่อยากดู อะไรกดตรงไหนกดตรงนี้เหรอ ไม่ขึ้นอ๋อโอเคสวัสดีจ้าพี่ลุจี น้องนางน้อย กินอีกแล้ว <laughs> กินอีกแล้วจ้าเอาพ่อเอาเลยจ้านี่
วางไว้แหละวางไว้แหละ
ย่างปลาแซลมอนค่ะ ย่างพุงปลาแซลมอนตื้อดื้อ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 เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยอันนี้ไม่มีคนกินเลยเหรอ นี่เด้อเพื่อนๆนี่เด้ อย่างปลาแซลมอนเห็นบ่เห็นบ่เล่นกล่องอยู่ใส่สิ อะไรลูก ถอดปลั๊กอะไรคะ ถอดปลั๊กชาบูเอ้า
ถอดทำไมล่ะ
เขากินกันอยู่ปลั๊กชาบูน่ะ อันนี้โบโลน่าจ้า โบโลน่ายังไม่สุก ทิชชู่
อย่าไปจับแล้วมันช็อตนะ
ไม่เอาลูกไม่เอา พอเพียงจะถอดปลั๊กเหรอพอเพียงไม่ชอบ อย่างงอแงอย่างงอแง ถอดทำไมล่ะเขากินกันอยู่พอเพียงอย่าจับค่ะเดี๋ยวไฟช็อต
เอ๊ะมันเป็นอะไรวะ
ไม่เอาไม่เอาเลย
วางไว้รู้กูวางไว้ดี
ร้อง
พื้นมันหมดแล้วเนี่ย
โอ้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  ล่าสุดร้องไห้ ล่าสุดร้องไห้โอ้ ง่วงนอนค่ะง่วงนอน โอ้จะกินก็ไม่ได้กินดีหรอกแม่ หน้ามันหมดแล้วเห็นไหมนี่หน้ามัน หน้ามันมากเลยแซ่บจ้าแซ่บ แม่เพิ่งส่งที่อยู่ไม่ให้บ้างนะคะ
เดี๋ยวมึงดิ้นไปดิ้นมาเดี๋ยวก็เนื้อกระเด็น
ได้เดี๋ยวส่งไปให้ทางแชทนางน้อย น่ะลูกสาวงอแงไม่ได้กินดีหรอกกินข้าวนะ โอ้ยหนอ ไม่ได้กินดีหรอกพุ่นน่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มุดอีกแล้วมุดเต้าอีกแล้ว ไลฟ์สดข้างไหนก็จะมุดเต้าโชว์เต้าให้เขาดูตลอด โอ้ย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  พี่น้องแมวโอ้ยเดี๋ยวกับว่าเห็นคอมเมนต์อย่าลูกอย่า พอเพียงไม่เอาไม่เอา กินข้าวค่ะกินข้าวดูแม่จะดูคอมเมนต์เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย อ๋อจ้าจ้า เขาเขียนว่าอะไรบ้าง เอ๊ะทำไมมันใส่อันนี้ไม่ได้ มันใส่อันนี้ไม่ได้ว่ะ มันใส่เขาเรียกว่าอะไรครู
แม่ปิดเกมให้หน่อยอ่ะ
ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวส่งให้นะจ๊ะ โอ้ตาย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 ลูกสาวก็งงแงนะสวัสดีค่ะไลฟ์สดก่อนสวัสดีค่ะง่วงนอน โอ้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 นี่ กินไหมเนี่ยสาหร่ายเพื่อนๆสาหร่าย โอ้โอ้
โอ้ยเว้ย
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก โอ้
มึงอย่ายันกระทะช็อตคนเด้อ
เอ้ยกระทะช็อตไม่ได้เด้อ ไม่ได้แล้ว คงขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่ คนนี้งอแงมากสวัสดี bye bye โอ้ยความแล้วบ่ได้กินเด้ออีพออีแม่ โอเคโอเค